ของใจ5 ล้านแล้ว
ของใจว่าจะขอปู
<coughs>
3 ล้านให้5 ล้านนะตี
เออนั่นล่ะของใจนั่นน่ะนี่จะว่า5 ล้านนี่คือเอาหิมะเอามาแบ่งจักล้านเบิ่งดูลองเว้าเบิ่งดู
โอ้ยเว้าหยอกปูเหลนคนละตื่นเบิดประเทศไทยว่าแม่สมพรได้ตัวดีตัวไหนเนาะว่าสั่นว่าจะกินได้ตัวดีตัวไหน
<laughs> เออ
คอยเว้าหยอกปูเล่นแบบนี้แหละปกติ
ว่า เอาปูก็ว่าสิ
บ่ได้มีหยังดอกบ่ได้มีเลขในใจอีหยังดอก
ติ ไอ้ลอตเตอรี่ไอ้แม่ชั่วมื้อนั้นน่ะตัวใดก่อนแม่ซื้อไว้น่ะ
199
โอ้199
เออ
เมื่อนั้นผมก็อยู่หันไอ้เมื่อไอ้แม่ ไอ้ไล่มาน่ะ ผมก็ถ่ายคลิปอยู่หันล่ะแต่ว่าผมก็เลยว่าเอ้าต้องไปถามแม่สมพรแบ่งน้ำเหล้าจากล้านก็น่าคือสิได้หลายล้านแต่ซั่นนี่
เพราะ คอยเว้าหยอกปูจังซี่ประจำแต่ว่าแต่ก่อนน่ะหยอกอะมันบ่มีคลิปแบบนี้เนาะ
ครับ
เออเราก็ว่าจังซี่แหละใครบ่ได้เว้าหลักแสนหลักหมื่นแค่ก็หยอกเราหลักล้านจังซี่ล่ะก็หยอกเราเราก็ว่า
<laughs>
เราก็ว่าปกติแบบนี้ของเรานั่นล่ะ
ครับผม
เออแต่ที่นี่คนเขาบ่เคยได้ยินเนาะแต่ก่อนมันบ่มีคลิปเดี๋ยวนี้มันมีคลิปคนเลยตื่นไงแม่สมพร
ครับ ครับ <laughs>
ได้ดีตัวไหนบอกเลยนะเขาโทรทั้งโทรทั้งไลน์จะวุ่นวายเบิดแล้ว
เออ แล้ววันนี้เลขปู่ว่านี่แม่มักบ่แม่สมพรมักบ่
นี่อย่างนะ
เลขที่ปู่ว่านี่แม่สมพรมักบ่
เอาก็ยังบ่ทันมักอันไหนดอกก็เว้าหยอกปู่เล่นซื่อๆว่าลูกคิดไว้น่ะมันถูกบ่
ตัวใดก็เล่าให้คือเก้าหาคือวางใดก็มันว่าจังไดเดี๋ยวผมก็ลืม
แล้ว เราให้99นี่ล่ะก็เลยว่าแบ่งครึ่ง
โอ้ โอ
ลูกคิด้ไว้มันถูกบ่ก็เลยหยอกเราไปซั่นละ
อืม
เราเลยว่าเดี๋ยวพอยังบ่ได้ไปตรวจการบ้านเลยให้ไปมือละนากระดาษแล้วว่าอยู่นั่นน่ะ
อันการบ้านนี่คือหยังบัดนี้ผมงงนี่ละการบ้านเห็นเว้ากันเรื่องการบ้านนี่คือหยังแม่
เอาก็เลขการบ้านก็อีหยังล่ะเงินผู้เฒ่าน่ะ เงินก็เงินผู้เฒ่า เดือนหนึ่งเขาให้เงินผู้เฒ่านั่นแต่ว่า99 บาทเขาให้ใช้เครื่องเดียวให้เหลือไว้เครื่องนึง
โอ้แล้ว
เราให้การบ้านมาสมพรแล้วหยอกก็เล่นว่า สมพรคิดไว้แล้วถือว่าพอหยอกเรา
อืม
เราก็เลยว่าเรายังไม่ได้ตรวจการบ้านสมพรเลย
โอ
แต่
้
พอแล้วมันถือบ่พอบ่บอกแล้วก็หยอกเล่นมาอีกเห็นบ่
<laughs> เออ แล้วการบ้านแบ่งเครื่องนี่แม่สมพรแบ่งจังไดบัดนี้
เอา <laughs> แต่เครื่องนึงก็คิดเอาตัวทุกคนมันคิดว่าคือกันเนาะ
แม่สมพรคิดจังได
เอาแต่คิดว่าเครื่องนึงก็49 บาท 50 ตังค์ละแล้วคน้เขาก็49.5แล้วคนเขาก็ว่าเอา49ก็พอก็แล้วแต่ไผสิเอาล่ะเนาะ
โอ 49 บาทเนาะ
เออ
49.50บ่แม่
เอาเศษมันก็ต้อง50 ตังค์สมพรก็คิดจังซั่นเนาะก็คิดตรงๆอ่ะ
โอ
ถ้าแบ่ง้กันสองคนพี่น้องมันก็ต้องได้49 บาท 50 ตังค์
โอ
แม่น้บ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
ทีนี้ก็คิดแล้วก็เลยหยอกเล้าเหลนแล้วผัดว่าพ่อบ่บอกกันแล้วแต่สิคิดกันเอาผัดว่า
ครับ
ผู้ใดปึกก็บ่ต้องเอาผู้ใดฉลาดก็เอาไปที่เราเว้าหยอกกันน่ะ
เออ
แล้วโตไปฮู้แต่ว่าผู้ใดฉลาดผู้ใดปึกเดี๋ยวเราก็ออกมาใหม่แง้มมาอีก
ครับ จังว่าห้วยแม่นน่ะบ่บาดนี้ว่าซั่นดอกว่าไปแบ่งนำแม่สมพรจัก1 ล้านบาทก็น่าซั่นดอกว่า
โอ้ยก็เว้าหยอกแต่ก่อนก็หยอกเราจังซี่ล่ะพ่อลูกขอได้เด้อก็เอาไปทั่ว เอาไปทั่วก็หลายเที่ยแล้วแม่คุณเอ้ย
อ๋อ ครับ
บ่แม่นว่าถือกหลายเที่ยเด้แต่เวลาถือกน่ะมันถือกหนักเพราะว่าหยังถ้าสมพรมักน้ำสมพรเล่นตัวเดียวโลดถ้ามักกันนะ
โอ
ถ้าว่าสมพรฝันดีๆสมพรก็ใส่โลดแล้วสมพรฝันบ่ดีสมพรก็นั่งเบิ่งก่อนซั่นติ
้ ครับ อืมงวดวังหนึ่งเป็นไดแม่งวดวังหนึ่งได้บ่
ก็ฝันบ่ดีปานใดกลางๆอยู่กับ มันก็บ่ได้ว่านั่นเนาะดวงคนเฮามันบ่ได้ดีเสมอไปเด้
ครับผม
มันบ่แม่นว่าสิตั้งอกตั้งใจถือเลขกระดอกกระเดี้ยตั้งอกตั้งใจหลายก็ผิดละงอมละแงมอยู่บ่เห็นบ่
ครับ เอาแล้วบัดนี้
มันก็ค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไปนี่ล่ะดวงโตมาโตก็ได้ล่ะ
โอ้ งวดวังหนึ่งได้หลายบ่แม่
แต่ดวงดีมันสิมาบ่ล่ะ กะถ้าฟังปู่เว้าอีกก่อนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้ทะเบียนรถใหม่เรามาเดี๋ยวเราก็สิเว้าไปทางไหนอีกวุ้น่ะ
เอาทะเบียนรถเก่าเราสนอกัน616น่ะ
บ่ ไอ้ทะเบียนรถไอ้เราเนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะได้ป้ายของเราป้ายแท้ของเรามาเนี่ยเราก็จะเว้าไป้อีกตัว
โอ้ป้ายแท โอ้ป้ายแท้เนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
แม่หอมเรากำลังไปเอาทะเบียนรถอยู่นั่นน่ะ
ครับมื้อนี้บ่เราไปเอามื้อนี้บ่แม่
เราไปเอามื้อนี้ล่ะแต่สมพรก็ยังบ่ฮู้ว่าทะเบียนหยังเดี๋ยวเราก็เว้าโอ้ยพอได้ทะเบียนพอมาใหม่ละเดี๋ยวเราก็เว้าไปแนวอื่นอีกตัว
<laughs> เออ
ก็พากันฟังโอ้ยเราสลาดจับจุดเราบ่ได้ง่ายๆดอกทะเลออกแล้วตีแม่นเบิดแต่ละ
ครับ
อันใดก็แม่นเบิดบ่เห็นระวางว่าที่แล้วสิ
ครับ
อ้าวรถพอมันออกบ่ล่ะพอออกแต่ว่าระวังหกเด้ออย่าให้น้าไปยศใส่รถพอเด้อพันว่าไผสิไปตีออกว่า
อืม
แต่ 6369ใส่เต็มเหี่ยวเลยอย่าไปให้น้ำหกใส่รถพอเด้อระวังหกเด้อ
<laughs> โอ
เนี่ย
้
ทีนี้รถเรามันมีเลขเก้าตัวหนึ่งแล้วว่าจะให้น้ำไปเหี่ยใส่รถเราเด้น้ำมันก็หนึ่งโอ้ยพอเลขออกแล้วมันตีเข้ากันเอามอมมอมมอมรถเด้เดี๋ยวนี้
ครับ แม่นตัว
เออแล้วแต่เราก็ว่าก็คือของเรานะแต่ตัวแบบโอ้ยสงสัยจะเป็น63พัดวะ
อืม
เออ หนึ่งขนาดเจ้าว่าไข่ฝันนั่นน่ะ
ครับ
อย่าว่าเราบ่มาบอกเด้อไข่ฝันเห็นตลาดประตูน้ำเขาสั่งสอ26ไข่ฝันยามไหนมันออก26ทุกเที่ย
ครับ
ที่นี่ว่าน้ำท่วมแต่ตลาดก็ยังว่าในฝันนั่นน่ะ
โอ
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
้ ครับ
น้ำท่วมตลาดพอเลยตลาดไปแล้วมันบ่ท่วมเป็นยังบ่เอาหนึ่งก็อ้ายน้ำท่วมนั่นน่ะเออ
ครับ
เออสามโตคงมงยังบ่มีปัญญาได้ก็ยังบ่เสียดายอยู่แต่ซื้อแต่ 26เจออยู่
โอ้
แต่น้ำมันท่วมตลาดยังว่าเรามาบอกยังได้ปูน่ะ
ครับ
แต่ว่าตูน่ะจังว่าบุญวาสนาบ่มีมันก็บ่ได้ตีไปแล้วจ้ะว่า
ครับ
พันเลขออกแล้วโอ้ย เสียดายอยู่หั่นล่ะนางเสียดายก่อกลับก็บ่ได้นั่นล่ะเวลาก็ซื้อเลขก็ต้องซื้อตัวหลายๆบาท
ครับ
เวลามันถูกแล้วมันเสียดายเลข
ครับ 49 50 นี่
แต่โทษละ นะ
49 บาท 50นี่เฮาสิคันว่าเว้าเพิ่นว่าวิเคราะห์เนาะแม่เนาะ49กับ50นี่มันสิเป็นจังไดนี่มันคือใกล้เคียงกันแต่49 50นี่
เอา ซื้อมัน50ตังค์สมพรมัก50 ตังค์ยังวะ
โอ้แม่สมพรมัก50
เอา49มันก็จังไหนก็49อยู่แล้วเนาะ49มันนอนแล้วบ่
ครับ
50ตังค์มาตีผีสงสัยบ่หึ่งใด
จังว่าเด้อบาดนี้จังว่าก็ถามผู้เชี่ยวชาญนี่แหล้วความหมาย
โอ้ยความหมายงวดใหม่แล้วก็ให้ใหม่ไปเรื่อยแล้วก็อยู่คือเก่าจะได้จับเราได้ง่ายๆเนาะ
<laughs>
แล้วงวดใหม่แล้วก็ให้ไปใหม่หนาบ่เห็นการบ้านมือละหนาสิโอ้ยเอาเป็นวินพุ่นล่ะ
อืม
เออ คล้ายๆเหมือนกับเราว่าน่ะ ถ้าผู้ใด ออกบ่เห็นแต่มื้อนี้แล้วว่า รวย59บ่แม่นเด้รวย95บ่เห็นแล้วว่าไปสิเห็นบ่ล่ะ
โอ้ <laughs>
เออ ก็ฟังไปไปหน่อย
โอ้ เอา
เออ
เมื่อแลงนี่
แต่เราเว้าไปจังซั่นน่ะก็ต้องพร้อมคำเว้าเรา
ครับผม
อืม สมพรก็สิฮู้หยังก็เว้าหยอกเราเล่นว่าพอลูกขอจัก3 ล้านเนี่ยเด้อคนละตื่นหมดโอ้
อืม
ยยายสมพรได้เลขตัวได้ดี
<laughs>
พอบ่ให้ดอก3 ล้านบ่ให้5 ล้านไปไงเลยบัดนี้ปู่ก็ได้
เออ คนโทรแตกตึมๆบ่แม่
ฮะ
คนโทรแตกเว่นๆบ่แม่
โอ้ยโทรศัพท์เจ้าข่อยฟังบ่ฮู้เรื่องเลยเด้พ่อใหญ่เอ้ย
คนโทรแตกเว่นๆบ่แม่บ่
บ่ได้ยินสิเบิ่งจะเพิ่นจะบอกมาก็บ่ได้
บ่ เอาก็สั้นก็ซ้ำนี่ล่ะแม่ซั่นน่ะมันบ่ได้ยินโทรศัพท์บ่ดี
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้าพอดีกำลังจะไปฉีดวัคซีนมาสองรอบแล้วเนี่ย
ครับขอบคุณ อ๋อฉีด
รอบแรกคนหลายกลับบ้านก่อนรอบสองก็โทรมาอีกแล้วว่าให้ไปว่าซั่น
โอ้เอาฉีดแม่ฉีดแล้วมันสิได้เดินทางได้ดี
จ้าจ้าเอาเท่านี้เด้อบ่ได้ยินกัน
ครับครับขอบคุณแม่สมพรหลายๆครับสวัสดีครับ
นี่กำลัง
ครับนี่แหละครับแม่สมพรเราก็ว่าจังซี่แหละครับเราหยิบลอตเตอรี่แล้วก็คือ499แต่ว่าบัดนี้99นี่ปู่เว้าว่าให้แบ่งครึ่งว่าซั่นแม่สมพรเราก็ตีเป็น49 50แต่ว่าตัวเรามักเราว่าน่าสิเป็น50อันนี้ก็ความชอบส่วนบุคคลเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เฮาก็นำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้น มักชอบจังไดก็ลองวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่ง ถูกผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับพ่อพี่น้องก็เฮาก็ตามผู้เพิ่นเคยตีเคยได้นั่นล่ะ ส่วนแอดเองนี่ก็ว่านมันกำตาไว้เดี๋ยวนี้มืดหลาย เพราะฉะนั้นก็เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบการนำเสนอซ้ำนี้นะครับคลิปหน้าเฮาก็สิมานำเสนอจังที่มีความคืบหน้าได้จังไดนะครับแต่ว่าบ่แน่สำหรับมื้อนี้อาจสิเข้าไปชมทะเบียนรถปู่ก็ได้ว่าได้ทะเบียนรถปู่มาใหม่ได้ตัวใดนะครับ ช่วงแรกคัน ท่านนะครับเดี๋ยวสิเข้าไป นำเสนอตัวเลขป้ายทะเบียนปู่เดี๋ยวขออนุญาตโทรถามปู่สักก่อนว่าเพิ่นได้ทะเบียนมาไป คันจังไดก็เอาซ้ำนี้แหละครับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ